สวัสดีครับกับผมเด็กชายจิตรพลนำเกาะและเพื่อนๆจากโรงเรียนเทศบาลห้วยยอดวิทยา ในวันนี้พวกเราได้มีวัฒนธรรมอย่างหนึ่งของภาคใต้ นั่นก็คือการแสดงลิเกป่า ในวันนี้พวกเราก็ขอนำเสนอลิเกป่าผ่าน บทชื่อว่าแนะนำโรงเรียนเทศบาลห้วยยอดวิทยาครับ ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับ
เย้
อันตุมันตาเร อันนาอันนา นานานา ไอเยไอยาอันตุมันตาเร ไอโรโจโตไอมีระโย ระยา ไอโรโจโตไอมีระโย ระยา จำปีลอยไปแล้วพวงมาลัยลอยมาเอ เอ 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 น้อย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 สายังบังเฮเบซาสายังบังเฮเบซา บูชาเรื่องแดงเรื่องแดงเออบูชาเรื่องแดง
ส่วนน้องร้องลิเกพา ส่วนน้องร้องลิเกพา ทุกคนนานาบูชาเรื่องแดง
เรื่องแดงเออบูชาเรื่องแดง
เรารักโรงเรียนของเรา เรารักโรงเรียนของเราผู้มีลำเนาอำเภอห้วยยอด
ห้วยยอดเอออำเภอห้วยยอด
จากวันวานจนถึงวันนี้จากวันวานจนถึงวันนี้ชื่อเสียงมามีบางแสนภูมิใจ
ภูมิใจเออบางแสนภูมิใจ
เทศบาลห้วยยอดวิทยาเทศบาลห้วยยอดวิทยาสถานศึกษาพัฒนาก้าวไกล
ก้าวไกลเออพัฒนาก้าวไกล น้อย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 
พ่อเย็บหกขาว ชื่อละพ่อเย็บหกขาวอาคารชั่วคราวเรือนไม้ชั้นเดียว
ชั้นเดียวเออ
เป็นภาษาจีน
ไม้ชั้นเดียว
เป็นชื่อโรงเรียนเก่า
หลังคาฝนรั่ว
เป็นประวัติโรงเรียนเทศบาลล้วนๆนะคะ
บอกเล่าป่าลิเกป่า
ชาวห้วยยอดรวมแรงรวมใจ เรื่องแดงก้าวไกลชุมชนพัฒนา
พัฒนาเออชุมชนพัฒนา โรงเรียนเด่นเน้นคุณธรรม โรงเรียนเด่นเน้นคุณธรรมและได้น้อมนำทางวิชาการ การเออทางวิชาการ น้อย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